เอาล่ะพี่เต้นไปเกตตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival ของเราตำนานใหม่ไงทุกคนปรบมือแล้วปรบมือ
โอ้
โอ้โห หลังจากจบ Real Life Minecraft ไปเราก็มาคิดกันว่าเอออยากจะเล่นเกมอะไรดีนะแล้วแล้วเราก็มาเจอเกม ARK ซึ่งมันมี ดี แอล ซี มันอ่านว่าอะไรมันอ่านเวกิโลป่ะ
วอลเกโร่จะไม่ผิด
เออมันเป็นมันเป็น ดี แอล ซี ใหม่ชื่อวอลเกโลนะครับซึ่ง ดี แอล ซี เนี่ยเนี่ยเราไปเห็นถึงเขาเรียกว่าสิ่งพิเศษของมันก็คือมันมีนกติดเจ็ตด้วยพี่
เฮ้ย
เออนกสามารถติดเจ็ตได้ด้วยเว้ยเดี๋ยวกูจะเอารูปภาพขึ้นนะนี่เป็นยังไงโอ้โหเราก็เลยแบบว่าอยากจะลองดูสักครั้งนะเมื่อกี้ดูดิคนเรามันจะมีสักกี่โอกาสว่าได้ขี่นกติดเจ็ตได้ถูกป่ะฮะเออมันจะเป็นอะไรนอกจากเกมนี่นะไหนๆก็ไหนๆเราก็มาเปิดตำนานเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน
เออ
ดี แอล ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มเข้าเรื่องการเอาชีวิต survival เลยนะเอาชีวิตรอดในคืนแรกไงกูเกลียดจังเลยเหี้ยคำพูดนี้มามามาหาต้นไม้หาอะไรเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันไอ้กูว่าเราสร้างบ้านแถวไหนกันดีวะแต่ว่าตอนนี้นี่เรามีปัญหาเรื่องอาหารนะ
รอไปคืนเลย
ใช่เหรอ
เออเรามีปัญหาเรื่องอาหารแต่ว่าอาหารนี่อาจจะไปหาข้างใต้ทะเลได้อยู่นะใต้ทะเลนี่น่าจะมีอาหารนะ โอ้ วิมีน้ำมันให้เลยเออ
โอ้
เฮ้ย
ทรัพยากรดีมากโอเคอย่าลืม up skill กันด้วยนะเกมนี้ต้อง up skill นะกูจะ up เป็นความเร็วจริงๆกูเลเวลเลเวลไปนะสิบเอ็ดแล้วแหละเพราะว่าเซิร์ฟนี้เราต้องปรับเลเวลนะครับทุกคนถ้าไม่ปรับเลเวลกับหาของนี่รับประกันได้เลยจะเป็นอะไรที่ชีวิตยากลำบากมากเลยนะนะ
โอเค
เอออยู่กันอย่างลำบาก
อืมโอเคเดี๋ยวกูจะ up เป็น speed ไปแล้วอ่าแล้ว up เป็น weight แล้วกัน weight จะได้เยอะๆจะได้แบกเยอะๆเราสร้างบ้านกันตรงไหนดีวะเราไปเราไปสำรวจเราสำรวจเกาะก่อนดิเราสำรวจเกาะก่อนนะ
ตรงนี้ได้ไหม แต่แต่หิวมากเลยอ่ะ
หิวเก็บเบอร์รี่กินก่อนก็ได้นะอย่ากินเบอร์รี่สีดำกับสีขาวพอเลยเว้ยให้กินให้กินเบอร์รี่สีนี่สีอื่นนะกินได้หมดเลยเว้ยและมึงสามารถ
โอ้
โอเค
กดรัวๆได้นะกดค้างรัวๆไปเลยมันก็จะแบบกินแบบรวดเร็วไงบี fast eater
<laughs>
<laughs> ตัวเหี้ยไปเกณฑ์โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยตัวพวกเรานี่เหี้ยกันทุกตัวเลยว่ะ
ตัว ตัวเล็กๆ
ไปเกณฑ์เครื่องฮาขี้เออเหี้ยเครื่องเหมือนกันเจอกู gear four snake มัน เจอเกียร์สี่ snake มันว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องย้ายนะเพราะว่าตอนนี้เรามาเกิด small island ด้วย โอ้ตรงนั้นปลาอะไรวะ ปลาพิฆาตปลาพิฆาตมาร
ไม่ใช่นกเหรอ ไหนว่าปลาพิฆาตมาโอ้โห
นี่ไงปลา <laughs> ปลาพิฆาตปลาพิฆาตมารอย่าไปลากมันมาพี่ อยู่ยากอยู่แล้วไอ้ห่านี่เฮ้ยใครก็ได้ไปกับกูคนหนึ่งดิ
ไปทำไม
เราเราจะไปไหน
ไปไปจนไปสำรวจข้างในเกาะกันเลยเผื่อมี raptor เผื่อมีอะไรเราก็จะได้ตายหากันหมดไงไอ้สัตว์อุ้ยตรงนั้นมีไดโนเสาร์ด้วยให้เราฆ่าเห็นเปล่า
กำลังไปกำลังไป
ไม่มีใครมาเลยอะไม่
กำลังไปกำลังไป
แล้วถ้ากูตายกูตายอย่างโดดเดี่ยวเลยพวกเหี้ยนี่
มาละมาละใส่เสื้อผ้าอยู่กูใส่เสื้อผ้าอยู่
กำลัง กำลังเดินไป
โอ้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 ตีสองทีเดินไม่ได้ <laughs> ตีสองทีเดินไม่ได้เลยหนักขนาดนั้นเลยเออเอออุ้ยโอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้เคลือบฮาคิเหมือนกูเลย คือ <laughs> อาร์คที่คนอื่นเขาช่วงนี้เขาเล่นกันไอเขาเล่น Warheim กันใช่ไหม
ใช่
เออแต่เราไม่เล่นไงเราเล่น
เออใช่
ARK ทำไมวะฮะ จะทำไมอยากเล่น ARK กับภาพสวยกว่าดูดิดูภาพดูดูความเป็นเขาเรียกความเป็น shader ไอ้เหี้ยมึงว่าตัวนี้จะขวิดเราตายไหมแต่เราตี
ไอ้โอ้หนีกลัวกลัวกู
โอ้หนีหนีกลัวแต่ถ้าตัวนี้มึงตายแน่บี <laughs> ตัวเหี้ยเนี่ย <laughs> หัวปลิวของ New World แน่ โอ้โหดูตรงนั้นดิ
ไปตรงไหน
โน่นล่ะ
เออสร้างบ้านไหมอ่ะบนนั้นเลย
พี่เหมือนเราจะโดนตัวเหี้ยอะไรจากน้ำขึ้นมากัดตายเลยวะ เราเดินกันอย่างนี้สองคนน่ะอาวุธก็ไม่มีโอ้ตรงนู้นแม่งก็มีเกาะอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหนี่มันโลกโลกใหม่ชัดๆเลย
โอ้
เฮ้ยเราสามารถล่อฉลามขึ้นมาบนนี้ได้ไหม พี่มึงพี่มึงว่ามีฉลามไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีจริงๆด้วยว่ะ
โอ้ไม่มี
อ้าว
ไอ้พี่ตรงนู้นตัวหนึ่งนะโคตรไอ้เขี้ยมอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งเราต้องรีบไปนะพี่
เออกำลังรีบไปเออเก็บไปแล้ววะ
ผมเป็นลม
เป็นลมเหรอมึงวิ่งเยอะเกินเลยดิ
อยู่ข้าวเปล่า
วิ่งเยอะ
สงสัยวิ่งเยอะเกิน
ใช่มึงวิ่งเยอะเกินจะทำให้ตัวเองเป็นลมไว้มันเหนื่อยไงเหนื่อยมันเหนื่อยหุยข้างล่างโลกอะไรวะน่ะ
โอ้ของเงือกเออ
พี่มึงดูนะมึงดูดีๆนะ
มึงมาอยู่ข้างนอกข้างหลังมึงเนี่ยแก
อ้าวตายเลยตายเลยตาย เวลมันน้อยกว่าเราเวลมันแค่
ไอ้เหี้ยกูจะเป็นลมแล้วนะมึงไอ้เหี้ยมันตกใจมาเลยไอ้ มันตกใจมาเลย กลับมาเกิดที่เดิม เหมือนไปแค่ฝันไปโอเคพวกเราไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้อีกแล้วล่ะจนกว่าจะมีเรือจริงๆนะถ้าไม่มีเรือแล้วก็ต้องแย่แน่ๆอะไรไปเกตอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ใต้น้ำผมกำลังว่ายไปอ่ะพี่
ระวังโดนนะ
โอ้ยโดนแล้ว
ไอ้ไปเกต
มา
คาตาเลย โอ
โอ้ย้
ย
เฮ้ยก้อนไอ้เขี้ยมก้อนไอ้เขี้ยมก้อนไอ้เขี้ยมโอ้ยตรงนู้นมี airdrop
เฮ้ยไหนไอ้ดอก
นู่นไง airdrop
ไม่ต้องเก็บหรอกเก็บไปได้เมื่อไม่ถึง
เออใช่มันเวลไม่ถึงนี่หว่าแต่ว่าเราเลเวลไวมากเลยนะตอนนี้เราเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะโอเคกูว่าเราได้เวลาเก็บสะสมทรัพยากรไปเสร็จๆเรากูว่าเราสร้างบ้านกันดีกว่านะ
โอเค โอเคสร้างตรงนี้เลยใช่ไหม
โอเคสร้างตรงนี้เลย อืมเก็บหินเก็บอะไรเรียบร้อยโอ้โหมีโคมไฟมีโคมไฟว่ะ
มีแล้วผมชาร์จมาแล้ว
ลองเดินมาหากูดูดิ
ทำไมอ่ะ
ลองเดินมาดูดิ
เฮ้ยมีโคตร airdrop อีกเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันกำลังร่วงลงมา
จริงๆเกม ARK นี่เราเราอยู่ในดาวในดาวหลายๆดวงมันมันมีหลายๆดวงหลายๆ map เลยนะเว้ยเกมเนี่ย
โอ้
โอ้ย
แสงอะไรเนี่ยทำไม
กำลังร่วงลงมาเลย
ทำไมแสงมันสว่างเนี่ย
ไปแล้วล่ะกูไปละ
กลับบ้านเลย
สูงสูงขึ้นไปเลย เมื่อกี้นายกับมันไม่ส่ง airdrop แต่มันยิง Mega Beam Cannon ลงมาวะ เราตายโหงแน่นอนเฮ้ยแต่ใน airdrop มันลงไปตรงนี้แล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นลางดีกูว่าเราเราสร้างบ้านตรงนี้ไหมคิดว่าไงวะ
เออตรงนี้ก็ดีนะ
เออ มุมตรงนี้เลยเนี่ยมุมตรงนี้เนี่ยน่าจะดีมากเลยนะ
โอ้สว่างด้วย
เออแบบได้ลงมากินน้ำด้วยแล้วก็แบบว่าได้เราต้องสร้างเรือเว้ยเข้าใจป่ะเราต้องไปถึงเขาเรียกว่ายุคของเรือให้ได้หูเรามีสองร้อยแปดสิบห้า point เลยเยอะขนาดนั้นเลยเฮ้ยเรามีไอ้นี่นี่หว่าไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ล็อกขาโบล่าถ้าได้ที่ล็อกขาโบล่าเราสามารถไอ้ข้ามไปนี่ได้นี่หว่านกไง
โอ้บินเหรอบินได้เหรอ
เออบินได้บินได้บินได้โอ้นี่ไง
ใส่แล้ว
โอเคเราเราเจอเรือแล้วเว้ยเราสามารถ craft เรือได้ด้วยเรียบร้อยเราได้
หมด
wooden raft แล้วเห็นไหมเพราะเลเวลเราเยอะไงแค่นี้เราก็จะไม่มีอุปสรรคเขาเรียกว่าอุปสรรคด้านการด้านการเวลาเราจะเราจะข้ามเกาะแล้วเพราะเราจะมีเรือเว้ยเฮ้ย
โอเค
เราอยู่บ้านบนเรือไหม
เฮ้ยโอ้โห
เอ อ
โอ้บ้านบนเรือ
อยู่บนเรือตลอดไป
ปลอดภัยแน่ๆเว้ยไม่ต้องปลอดภัยแง่มโอเคเราต้องใช้หนังเจ็ดสิบห้าว่ะซึ่งหนังน่าจะฆ่าไอ้พวกตัวแบบนี้เนี่ยไอ้พวกนกพวกอะไรเนี่ยเราต้องหาโบล่ามาล็อกขาแล้วก็ฆ่าพวกมันด้วย
ใช่เหรอไม่ใช่จับเหรอ
ไม่เราต้องฆ่ามันเดี๋ยวไปค่อยไปหาเราไปหาดับหน้าก็ได้โง่ถูกป่ะเนี่ยมาช่วยกูฆ่าไอ้เหี้ยนี่ดิเนี่ยมามาฆ่ามันเร็วมาฆ่ามัน
ใช่เหรอ ได้ได้ได้กำลังมา
นี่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 โดนกูไล่ตีใช่เราต้องเอาหนังมันเอาหนังมามาฆ่าเป็นเรือ
แล้วก็เอาหนังมันเหรอ โอ้ได้เลย ทำร้ายสัตว์
โอ้สวยงามสวยงาม นี่ไงหูหนังเยอะมาก
หนังเยอะมากเนื้อด้วยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ airdrop มาแล้ว
โอ้ข้างในมีอะไรบ้าง
แต่มันต้องการเวลอะ
โอ้ มีมี blueprint สำหรับ craft กระสุนหนึ่งอันแล้วก็มีของสำหรับ spawn boss หาเหวเลยไม่รู้ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยหาเอ้ยโอเคกูว่าเรา
ทำไมกูกระดูกหักวะ
<laughs> มือมืออ๋อเราหิวพี่
<laughs>
เอาเหรอหิวแล้วกระดูกกรอบเลยเหรอ
เออใช่คนเราเวลาหิวจะกระดูกหักนะมึงรู้เปล่า โอเคกูว่านะเดี๋ยวกูจะรีบสร้างเรือก่อนเราโอเอมานานแล้วยิ่งโอเอเราก็จะยิ่งเสียเปรียบ
ผมจะกดกินน้ำแต่ผมกดกินไม่เป็น
ไม่ต้องกินลงดำในน้ำเลยมึงจะกินเองอัตโนมัติ
โอ้
โอ้เบเกตไม่เคยเล่นเกม ARK ใช่ไหม
เคยเล่นแต่มันนานมากแล้วลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวบูบี้จะเป็นเองบูบี้คือ professional เรื่องเกม ARK ใช่ไหมพี่
แต่แล้ว
โอ้เราเก่งมากเลย
โอ้ย่างเนื้อเหรอ
นี่ก็มีโบล่าละโอ้ยกูจับได้ละ
โอ้ ไงนี่แหละคือบ้านของพวกเราเว้ยต่อไปนี้เราใช้ชีวิตอย่างโจรสลัดโอเคไหม
ได้เลย นี่กูจับเลยปะเนี่ยตัวเนี้ย
อะไร
เนี่ยนกเนี่ยเนี่ยมึงดูนกนี่
เอาดิเอาดิเอาดิจับดิจับดิเออ
โอ้
อืม
สวยสวยมึงเมามึงเอามาต่อยมันด้วยเอามาต่อยมันมาต่อยมัน
อ๋อต้องต่อยมันเหรอ
ต่อยมันต่อยมันจะตีมันเดี๋ยวมันตาย
ต่อย
ต่อยต่อยให้มันสลบต่อยให้มันสลบเดี๋ยวกูเก็บเบอร์รี่ให้แป๊บนึง
ต่อย ต่อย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 
มึงระวังตัวมึงตายนะเว้ยโอเคมันสลบพอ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 เออเราต้องกด
โอเค
E ค้างแล้วไปที่ accessory โอเคจากนั้นก็ต้องเอาเบอร์รี่สีดำใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปด้วยกูปรับเป็น taming เลยเว้ยเดี๋ยวมันเราจะได้นกตัวนี้มาทันทีเลยทีทีลาโนดอนนี่ไงพีทีลาโนดอน saddle เวลสามสิบแปดสามารถอัพได้นะวิธี craft มันก็คือเราต้องใช้พวกคริสตินนะหรือว่าไอ้ไอ้พวกเต่าอะพี่เต่าที่มันอยู่ในทะเลอะ
อ๋อ
เอ อพวกนั้นแหละไฟเบอร์แล้วก็หนังสองร้อยสามสิบอันด้วยเพื่อทำการ craft เป็นที่เป็นที่เป็นที่สำหรับเอาไว้ขี่มัน
อ๋อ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 เห็นแล้ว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 
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ว่าระหว่างนี้มึงสามารถให้มันบินตามมึงก่อนได้นะเว้ย
ต้องรอมันตื่นใช่ไหม
ใช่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 
ต้องไปกินอาหารก่อนไหมโอ้กระดูกหักกระดูกหักกระดูกหัก
มากินอาหารเร็วเข้าทุกคนอุพัฒน์นี่เป็นการเป็นงานมากเลยบ้า
เออไม่มีใครเอ๋อเลย
เราเป็นการเออเราเป็นการเป็นงานขนาดนี้เลยพวกเราเก่งขนาดนี้เลยเปิดมานี่วิวัฒนาการขนาดนี้เร็ว โอเค โอเคกูว่าเราต้องสร้างสร้างกล่องนะเราจะสร้างอะไรบนเรือของเราเลยเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปจนภัยหาที่ที่มันดีกว่านี้เข้าใจป่ะ
ได้เลย
สร้างละสามสามอันพอเลยเดี๋ยวพี่สร้างเดี๋ยวพี่สร้างพอละเอาเป็นที่กำบังความหนาวด้วยไงแล้วก็เดี๋ยวจะมีคบเพลิงก็บนนี้อีกโอ้เท่จะมัดเลยบ้านเรา
โอ้มันตื่นแล้ว
มันตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว
อ๋อลูกชายกูเองอะ
ไหนเลดี้โอ้
โอ้
พี่ตั้งชื่อมันตั้งชื่อว่าโคตรไอเคียมกันเลยนะ
<laughs>
โคตรไอเคียมให้กูตั้งชื่อให้ไหม
เอาดิตั้งเลย
ได้เลยโคตร ไอ เคียม
<laughs>
<laughs> มาแล้วโคตรไอเคียม โคตรไอเคียมมาแล้วเราเราต้องอัพน้ำหนักให้มันนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบกเราไม่ไหวนะเว้ยตัวเนี้ย
แล้วที่นั่งที่นั่งเหรอ
ที่นั่งที่นั่งเรา
ต้องเดี๋ยวค่อยตามไง
เราต้องไปหาคริสตินก่อนด้วยไปหาพวกคริสตินก่อนไปหาคริสตินเนี่ยเราต้องหาพวกจากพวกเต่าอะตอนนี้เราต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่ดีกว่านี้ว่าแต่ใครสร้างไอ้เหี้ย storage บนนี้ว่ากูบอกให้สร้างบนเรือเรือเป็นบ้านเราไอ้ห่าดิ ไม่ฟังเลยอ่ะไม่คิดจะฟังท่านบูมูนี่เอ้ยอาจจะสร้างสองหลังไม่คิดยังไงวะสองลำไง
โอ้โห ให้มันลากกันเองไหมอะผูกเชือกไง
<laughs> ทำได้ด้วย ไม่อยากจะรู้ไม่เคยมีความรู้เลยเริ่มต้น part ใหม่อะไรอะไรมันก็ดีด้าไปหมดเลยเนาะ
ใช่
ดีด้ามากเลยกูกะกูกะว่าเกมกูกะว่าซีรีส์
เออ
ARK ของเราเนี่ยเราจะไปแบบไม่รีบโอเคไหมเราจะค่อยๆประจนภัยไปเว้ยค่อยๆประจนภัยไปเรื่อยๆนะถึงเปิดถึงเปิดมาเราจะมีบ้านแล้วก็เถอะนะโอเคกูว่าเดี๋ยวกูจะทำการขยายเรือหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเคไม่รีบเลย ได้เลย โอเค
นี่ทำการขยายมันออกไปขยายขยายได้แค่นี้เอง
<laughs>
<laughs> ขยายได้แค่นี้เองเรือมันต้องเยอะกว่านี้สิวะ โอ้นี่ไงใช้ sailing อันน่า
What
อะไรเหรอ
อันโดนี่นี่เห็นป่ะดูเรือเราขยายเรือแบบลักไก่
โอ้
อันโด
เฮ้ยเรือเรือเราใหญ่ขึ้นแล้ว
อะไรเขาเรียกว่าเพิ่มทรัพยากรเนี่ยเพิ่มปริมาณ เคลื่อนที่ไงตรงนี้เป็นแบบเป็นพลธนูอืมพี่บุ๋มครับตรงนั้นมีฉลามอยู่หนึ่งตัวอะไร โอ้โหจินตนาการกว้างไกลมาก
<laughs>
พวกนางโง่มึงต้องมีพวกมึงต้องมีจินตนาการในหัวใจนะจะเล่นเกมเนี่ยเข้าใจไหม ตอบกูสิว่าเข้าใจ
เออ เข้าใจ
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ล้อเลียนกู โอ้เช้าแล้วดวงอาทิตย์มาแล้ว
เราจะทำที่เผาเหล็กไหมกูมีเหล็กด้วยแหละ
โอ้โหแหมมึงนี่ฉลาดจริงเลยพี่ผมเลยที่เป็นรองกัปตัน
เก็บได้อะ
นี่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 ครับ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 โอ้ยไปเลยบ้านกูกว้างยิ่งกว่านี้สิวะ
ใหญ่กว่านี้
กว้างได้แค่นี้เองเออเออกว้างได้แค่นี้เองเหรอวะเรือของหนวดดำมาแล้ว
โอ้
เสีย
โคตรจะเยี่ยมอยู่
มีคนไอ้เคียมอยู่ตอนนี้ระวังนะวีระวังโคตรไอ้เคียมนะ
นี่เอาไว้ตรงไหนพี่บุ๋มข้างบนนี่เหรอ
เออข้างบนนี่เลย
นี่ไงกึ่งตู้เย็น
โอ้
มาเก็บอาหาร
ไปเก็บอาหารทำดีมากเลยเบเกตเบเกตก็ชายยิงสมก็เป็นรองกัปตันสองจริง
<laughs> ลูกเรืออยู่ไหนวะ
<laughs> ไม่มีลูกเรือสักนั้นเลย
พวกเราไม่มีลูกเรือ
ที่นี่ที่นี่มีแค่กัปตันกับรองกัปตัน
โอ้เราสามารถคับกองมันด้วยเอาไปสั่นกองรบเนี่ยตอน
ข้ามกองเออว้า
ไป
เปิงมัง
มาก็ผีหนังมนุษย์เฮ้ยกูต้องการเปิงมางด่วนเลยเอามาวางไว้หน้าเรือตรงนี้เลยลั่นกองให้ฉลามหนีไง
โอเคเร็ว เดี๋ยวผม เลยไม่มีเตียงนอนเลยนี่หว่า
เออที่นอน
เรือเราออกได้ไหมแบบว่าเล่นได้ไหมวะลองลองเล่นดูดิ
เล่นได้ดิ โอ้
ลองเล่นดิ
โห เป็นไงไอสแคโนอยู่เบโบ
เฮ้ย
คากิอาซึเบ โอเคหลังจากที่เราไปทำการพัฒนาเรือมาตอนนี้เรือเราก็กลายเป็นบ้านอย่างสมบูรณ์แบบแล้วโหเป็นไงเท่ไหมโอ้แล้วก็นกไอพีที่ตอนนี้นี่มีที่ขี่ยังวะพี
ยังเลยบินตามอยู่ตอนนี้
อะ อ๋อมึงกำลังหาคริสตินใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปหาคริสตินกันนะโอเค โอ้ รู้สึกดูดีมากเลยนะเป็นการเป็นงานมากเลย part นี้เราเร็วจังเลยวะฮะ
ใช่
โอ้มันเร็วมากเลยนะแล้วก็ข้างในของนี่เบเกก็ไปทำการหาอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการดำรงชีวิตนะพวกไม้พวกหินพวก flint นะนะโอ้จะได้แบบไม่ต้องไปเอาไงเดี๋ยวอันดับต่อไปนี่เดี๋ยวเราต้องไปทำให้นกเรามันบินได้อย่างโผโผบินได้อย่างอิสระใช่ไหมอา
ใช่พร้อม
ใช่
บีอ๋อโอ้ตอนนั้นมันจับได้อีกตัวนึงเหรอ
ใช่อีกตัวนึง
โอ้โห เป็นการเป็นงานจริงเลยนะสมกับเป็นสมกับเป็นเทพอาร์คจริงๆ โอเคพี่เต้นเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Ark Survival part แรกของเรานะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างใน part นี้นี่เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวใช่ไหมฮะเออเป็นการเตรียมตัวแล้วก็เออมามาบอกให้รู้นะครับว่าเดี๋ยวซีรีส์ต่อไปของเราก็จะเป็นซีรีส์
ใช่
ARK นะนะเพราะว่าเราเราคิดอยากจะทำมันมานานแล้วนะอยากจะทำให้มันแบบให้มันจบไปเลยอยากจะตีบอสให้จบเหมือนเกม อาร์ แอล Craft บ้างเข้าใจป่ะเออเราไม่เคยได้ตีบอสเลยเปล่าวะ
ใช่ ใช่ไม่เคยสักตัว
เออแบบไป summon บอสพวกเสาตรงนั้นแหละครับผู้ชมเสาตรงนั้นเราเรายังไม่เคย summon เลยสักตัวนะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วคงคงจะเล่นไปถึงแบบเล่นเล่นไปเล่นไปจนกว่าจะจบบอสไปเลยดีไหมเออน่าจะโอเคนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดเร่นะใครบาบูบิซินและเบเกตต้องขอขอบคุณขอบใจกับประเทศ
ตีนะ
thank you นะจุดๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการอุปเซทีวีหรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย